เมื่อเด็กหรือเยาวชนถูกจับและดำเนินคดีอาญา เมื่อเด็กและเยาวชนทำความผิด ตำรวจผู้จับกุมจะต้องแจ้งสิทธิและข้อหากับเด็กและเยาวชนก่อน แล้วจึงนำส่งให้พนักงานสอบสวนทันที ก่อนการสอบปากคำ พนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งให้ผู้ปกครองของเด็กและเยาวชนทราบ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะเริ่มการสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้ง โดยการสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาเด็กและเยาวชนนั้นจะต้องมีสหวิชาชีพอันได้แก่ นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ บุคคลที่เด็กร้องขอ และพนักงานอัยการเข้าร่วมการสอบปากคำด้วยเสมอ ในขณะเดียวกัน พนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งให้ผู้อำนวยการสถานพินิจที่อยู่ในเขตนั้นๆทราบ เพื่อเตรียมการสำหรับการสืบเสาะและพินิจ รวมถึงการเตรียมการส่งตัวให้ทางสถานพินิจดูแลเด็กและเยาวชน เพราะพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวเด็กและเยาวชนเกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าการสอบปากคำจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วหรือไม่ เด็กและเยาวชนจะอยู่ภายในการควบคุมตัวของพนักงานสอบสวนเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น โดยหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจะต้องนำตัวเด็กและเยาวชนนั้นส่งให้กับศาลเยาวชน ศาลเยาวชนจะรับเรื่องว่ามีเด็กหรือเยาวชนถูกจับ และทำการตรวจสอบการจับกุมของพนักงานสอบสวน แต่ทางศาลก็ไม่มีอำนาจควบคุมตัวเด็กและเยาวชนเอาไว้ที่ศาล เด็กและเยาวชนที่ถูกจับจะถูกส่งให้อยู่ในความดูแลของสถานพินิจ เมื่ออยู่ในความดูแลของสถานพินิจ ทางสถานพินิจก็จะสืบเสาะหาข้อเท็จจริง ในเรื่องอายุ ประวัติ ความประพฤติ สติปัญญา การศึกษา การอบรม สุขภาพ ภาวะแห่งจิต นิสัย อาชีพ และฐานะของเด็กหรือเยาวชน รวมถึงข้อเท็จจริงของผู้ปกครองที่เด็กอาศัยอยู่ด้วย ตลอดจนสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ข้อมูลการสืบเสาะหาข้อเท็จจริงดังกล่าวของสถานพินิจจะถูกทำเป็นรายงานเพื่อรายงานแก่ตำรวจ อัยการ และศาล ภายในเวลา สามสิบ วัน ภายหลังจากที่ได้รับสำนวนจากพนักงานสอบสวน และรายงานจากสถานพินิจ พนักงานอัยการจะใช้ดุลพินิจเพื่อตัดสินว่าจะฟ้องเป็นคดีอาญาหรือไม่ เพื่อให้ศาลเยาวชนพิจารณาคดีต่อไป